วันนี้เราทำอะไรคะ ตอบให้ได้แล้ว วันนี้เราอัดแคปซูล
กระชายด
กระชายดำนะคะ ตัวกระชายดำช่วยในเรื่องอะไรเอ่ย เป็นยาริดร้อนใช่ไหมคะ
ำบำรุง
บำรุงเป็นยาอายุวัฒนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลือดลมไหลเวียนดีนะคะ ก็จะทำให้ภูมิต้านทานดีร่างกายแข็งแรง ดังนั้นเนี่ยสูตรของเราก็คือนะคะเราจะใส่กระชายดำแล้วก็ใส่ตัวขมิ้นชันลงไปด้วยนะคะ อัตราส่วนเนาะก็จะเป็นกระชายดำเท่าไหร่จ๊ะ จำได้ไหม
100
100 แล้วก็ 20% ของตัวกระชายดำจะเป็นอะไรคะ
ขมิ้น
เป็นขมิ้นชัน ตัวขมิ้นชันช่วยในเรื่อง
แก้อาการอักเสบ
ลดอาการอักเสบได้ดีเนาะมีงานวิจัยรองรับนะคะ ตัวขมิ้นชัน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้ตัวยา2ตัวเนี้ยตัวยาหลักวันนี้เราต้องการเพิ่ม อะไรพูดไปเลยไม่ต้องอายพี่
เพิ่ม
ทำเพิ่ม
สมรรถภาพ
นะคะ ขมิ้นชันเป็นอายุวัฒนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
น้ำเสียงก็รู้แล้วว่าควรเพิ่ม
ตัวเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องเพิ่มภูมิต้านทานดีกว่าเนาะภูมิต้านทานดี การไหลเวียนของโลหิตดี ทุกอย่างดีไปหมด ดีไปหมด เหลือแต่
เหลือแต่ไม่ดี
ไม่ดีไม่ใช่นะคะเนาะแล้วก็ตัวขมิ้นชันเราใส่เข้ามาตัว 20% เนี่ยก็คือลดอาการอักเสบเนาะถ้าขมิ้นชันเพียวๆพรุ่งนี้เราจะอัดขมิ้นชันเพียวๆตัวนี้เพิ่มเอสโตรเจนของผู้หญิง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วย ลดอะไรคะในกระเพาะ
กด
ลดกรดขับลมพวกนี้ได้ด้วย แล้วก็เคลือบกระเพาะได้ด้วย เป็นยานี่ครูอยู่ได้เพราะตัวขมิ้นชันและเพราะเป็นโรคกระเพาะนะคะพรุ่งนี้เราจะ
อ๋ออัน นี้แก้โรคกระเพาะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เราจะอัดแคปซูลตัวขมิ้นชันนะคะคราวนี้ทำไมถึงต้องมาทำเป็นแคปซูล เพราะอะไร สมัยก่อนเราใช้แคปซูลเนี่ยนะคะ เราใช้แคปซูลหน้าตามันจะไม่สวยนะคะอาจารย์เพราะว่ามันเป็น กระชายดำสีมันก็จะดำบอกอยู่แล้ว หน้าตามจะดูไม่สวยแต่มันมีคุณประโยชน์มากนะคะเพราะนั้นเวลาเรากินเนี่ยถามว่าเราใช้มาละลายในน้ำแล้วกินได้เลยไหมได้เหมือนกัน แต่การกินอย่างนั้นมันจะกินยากนะคะ เราก็จะคุมไม่ได้ เพราะนั้นเราจะมาอัดเป็นแคปซูลค่ะ แคปซูลเบอร์0ของเราใช่ไหมคะเราจะมาอัดใส่แคปซูลพอเป็นแคปซูลแล้วเนี่ยมันจะทานง่ายนะคะ หรือทางแพทย์แผนไทยเราเนี่ยก็จะมีอยู่ 2-3 วิธีไปละลายในน้ำ หรือมาอัดแคปซูล หรือไปปั้นเป็นลูกกลอนนะคะ แต่สะดวกที่สุดแล้วก็คือแคปซูลง่ายกว่าทานง่าย control ได้ด้วยว่ากินกี่แคปซูลแคปซูลนะคะเนาะวิธีการทำล่ะยากไหม ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมดไม่ใช่ง่ายนิดเดียวค่ะนะคะตัวเครื่องอัดนี้ก็ไม่ได้แพงนะคะ200-300เองถ้าครูจำไม่ผิดนะ
ง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียว
แล้วก็ส่วนตัวแคปซูลเนี่ยเราก็จะใช้ตัวแคปซูลที่ทำมาจากอะไรคะ จมูกข้าวนะคะ
กินข้าวจมูกข้าว
ตัวเนี้ยก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะตัวแคปซูลอันนี้สามารถกินได้เลยไม่เป็นอันตรายตัวแคปซูลเราได้แคปซูลมามันจะมีแคปซูลที่มันมีฝาปิดใช่ไหมคะเราก็มาแยกออกค่ะแยกเป็นตัวแคปซูลตัวยาวแล้วก็ตัวสั้นตัวสั้นไหนพี่กิตเอามาเลยค่ะเดี๋ยวให้คุณครูดูให้คุณครู
นี่ตัวสั้นครับ
ที่เขาถ่ายดู นี่นะคะเราก็ใส่ตัวสั้นอันนี้คือตัวสั้นนะเราแยกมันออกมาเราแยกมันออกมานะคะพอดีครูถอดถุงมือและครูหยิบให้ดูเมื่อกี้ใส่ถุงมือคราวนี้ถอดแล้วปกติแล้วเนี่ยมัน จะเป็นฝาปิดมาถึงเราแยกมันออกยาวและก็สั้นเนาะพอยาวแล้วก็สั้นปุ๊บเวลาการทำตอนนี้มาอยู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วอะค่ะอาจารย์นะคะขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย ขั้นตอนแรกเราจะใส่ฝา ใส่ตัวแคปซูลตัวยาวใส่ลงไปในพิมพ์ก่อนพอใส่เสร็จเราก็จะใช้ตัวผงสมุนไพรเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็กรีดแล้วก็อัดใช้ตัวนี้อัด2
ตัวยาว
ถึง 3 รอบนะคะเพื่อจะให้ตัวแคปซูลเราแน่นนะคะจากนั้นเราก็จะใส่ตัวสีส้มเนี่ยค่ะนะคะพอดีตอนนี้ดึงขึ้นมาไม่ได้นะคะใส่ตัวสีส้มเนี่ยมาใส่กับตัวล็อก นะคะพอล็อกเสร็จเราจะใส่ตัวสั้นก็คือฝามันใส่ลงไปฝาก็จะมาอยู่ในชั้นนี้แล้วจากนั้นเราก็จะใช้ฝาเนี่ยพออัดเสร็จเรียบร้อยใช้ฝานี่คว่ำลงไปใช่ไหมคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการคว่ำและ
เปิดได้เลยครู เสร็จเรียบร้อยแล้วกดแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครูเปิดได้เลย
อ่ะ ลูกศิษย์เปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ
แล้วก็ใส่เนี่ย
แล้วก็ใส่ไปในนี้ลูก ใส่ไปนี้ใช่ไหม
ใส่ในมาเปื้อน
อือหือ
เรียบร้อยไม่ขายหน้าด้วย
เป็นไงล่ะ
เต็มเต็ม
เป็นไงล่ะ
เห็นไหมคะถ้าอย่างเงี้ยคือขึ้นมาได้ 100% เลยเห็นไหมคะไม่เสียสักเม็ดเลยนะคะก่อนหน้านี้เรายังทำเสียไป2เม็ดนะคะตอนเนี้ยเนี่ยครบทุกเม็ดเลยเพราะฉะนั้นพอตัวนี้เสร็จแล้วเราก็หาภาชนะไอ้ที่เลอะๆนี่ไม่ใช่เลอะอะไรนะคะเลอะตัวยานะคะใส่ลงไปเลยลูกใส่อันนี้ก็ได้
ดึงออกก็ได้
วางลงไป วางลงไปจ้ะเอาสีอะไรออกเอาสีอะไรออกเอาสีฟ้าออกจากนั้นพอเหลือตัวนี้แล้วครูถอดถุงมือแล้วอ่ะเนาะ เอานี้กดลงไปกดลงไป โทษนะ มันต้องเป็นข้างนี้ปึ๊บนะถ้ามันถูกข้างมันจะหลุดง่ายๆเลยโทษนะครูถอดถุงมือพอดีเลยเมื่อกี้ เหลือสุดท้ายโอเคเนี่ยเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแล้วออกมาได้แบบนี้ถุงเราอยู่ไหนลูกเมื่อกี้ถุงแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็สามารถตักใส่ถุงได้เลยไม่เอาถุงที่สำเร็จเลยค่ะเอาถุงที่สำเร็จเลยมาให้คุณครูเขาดู
ถุงละ50
อันนี้กลัวไม่ได้เนี่ยเก็บใส่กระเป๋าไปแล้วนะจ๊ะจากนั้นนะคะเราก็บรรจุเลยนะคะบรรจุเลยเนี่ยค่ะแคปซูลแบบนี้เลยนะคะบรรจุเลยจะใส่เป็นกล่องก็ได้ใส่เป็นกระปุกก็ได้ใส่เป็นซองก็ได้นะคะเนาะอ่ะเรามาเรียนอะไรคะเราเรียนหลักสูตรอะไรบอกคุณครูเขาหน่อย
ไอ้ที่เก็บใส่ กระเป๋าเลยค่ะ แปรรูปสมุนไพรค่ะ
แปรรูปสมุนไพร
แปรรูปสมุนไพรกี่ชั่วโมง
ฮะ
90 ชั่วโมงนะคะที่โรงเรียน
มันวันละสี่ เข้าเดือนหนึ่งก็120
ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร
อาทรสัง
อา
อาทรสังขวัฒนะ
ขะ
สอนโดย
อาจารย์สุนันทาคองบุญ
อาจารย์สุนันทาคอง
นามสกุลยังไม่เปลี่ยนเหรอ โอเคค่ะอาจารย์
อยากเปลี่ยนอยู่ค่ะติดต่อเข้ามาได้เลย